เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าไฟไหม้บ้านตัวเอง ทำนายว่าในระยะนี้ดวงคุณจะไม่ดี มีเคราะห์ อาจมีเรื่องทำให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจในหลายๆเรื่องให้ต้องปวดหัว ช่วงนี้ควรงดการเสี่ยงโชค คุณจะมีการสูญเสียในบางสิ่งที่คุณคาดไม่ถึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ญาติสนิทมิตรสหายหรือคนในครอบครัว พูดได้ว่าเป็นลางร้ายที่ไม่ดีเลยสำหรับคนที่ฝันเห็นไฟไหม้บ้านตัวเอง ความรัก คนโสดช่วงนี้คงต้องรอกันไปก่อน เพราะไม่มีดวงเรื่องคู่ คนมีคู่ระวังเรื่องรักสามเศร้าที่อาจสร้างปัญหาให้กับชีวิตรักของคุณได้ ลดความหึงหวงลงบ้าง แม้ว่ามันจะยากสำหรับคุณ วิธีที่ดีคือจงปล่อยวาง มีสติให้มากๆ อย่าทำให้ตัวเองต้องจมอยู่กับความทุกข์เพราะคนอื่น ดังนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องรักตัวเองให้มากๆ การเงินการงาน เรื่องการเงินถือว่าดวงตอนนี้อับโชคเอามากๆ งดเสี่ยงดวงในช่วงนี้จะเป็นการดีมาก ส่วนด้านการงานอาจมีแรงกดดันจากหัวหน้างาน หรือปัญหาหลายสิ่งที่ต้องตามแก้ไขในหลายๆเรื่อง จนส่งผลทำให้คุณต้องกังวลและหนักใจอย่างที่สุด คุณมีเกณฑ์อาจถูกโยกหรือปรับเปลี่ยนในตำแหน่งหน้าที่การงานที่แย่ลง หรือมีโอกาสต้องย้ายที่ทำงานใหม่ โดยรวมถือว่าไม่ดี ดังนั้นต้องพยายามปล่อยวางอย่าคิดอะไรให้มาก เพราะดวงชะตาคนเรามีขึ้นและมีลงได้ตลอด เลขมงคลให้โชค หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สองแปด สี่เจ็ด และ สี่แปด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ